بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم كما بلغتنا شهر رمضان فبلغنا ليلة القدر وإنا على قيامها اللهم آمين ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่านนะครับวันนี้รายการ Hotline รอมฎอนนะครับเป็นอีก วันหนึ่งนะครับแต่แล้วก็วันนี้อาจจะเป็นวันพิเศษเพราะว่าการ จัดทำรายการ Hotline รอมฎอนเรามักจะเชิญวิทยากรมาและมีการสนทนากันนะครับแต่วันนี้ได้รับเกียรติจาก ผู้นำสูงสุดของเรานะครับคือท่านจุฬาราชมนตรีนะครับอาจารย์ยะลาลุดดีนนะครับ บุญชมหรืออาจารย์อรุณบุญชมนะครับ ผมได้ ได้รับเกียรติจากท่านนะครับเพราะว่าท่านวันนี้ ไม่มีภารกิจใดๆนะครับข้างนอกนอกจากที่ที่มัสยิดนะครับท่านก็เลยให้เกียรติต่อรายการความจริงท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยท่านก็เป็นวิทยากรประจำของเราตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับ การ คัดสรรให้เป็นจุฬาราชมนตรีนะครับแล้วก็เป็น ยังท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ของอภิธรรมยุมานอิสลามด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าหากว่าฟังทางวิทยุก็ได้ยินเสียงแต่ถ้าฟังทาง อะไรครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ก็จะได้เห็นทั้งภาพและเสียงด้วยครับตอนนี้ ผมเห็นท่านแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวันนี้ขออนุญาตที่จะ เรียนเชิญท่านจุฬาราชมนตรีนะครับในโอกาสที่เข้าสู่รอมฎอนนะครับอยากจะให้ท่านได้กล่าวโอวาทแก่พี่น้องของเราทั้งพี่น้องมุสลิมของเราและพี่น้องร่วมชาติและการและตอนสุดท้ายก็ เรียนเชิญท่านอวยพรให้กับ ผู้ที่มีโอกาสได้อยู่ในรอมฎอนในช่วงสำคัญนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านจุฬาครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียุลอะซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ความสุขสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟังรายการนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ซึ่งเดือนรอมฎอนนั้นทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานลงมาในค่ำคืนไลลาตุลกอดร และเป็นเดือนที่ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มุสลิม ทุกคนที่มีความสามารถและไม่มีอุปสรรคใดๆ นะครับได้ทำการถือศีลอด นั่นก็คือการงดเว้นจากการกิน การดื่มการมีเพศสัมพันธ์ นับตั้งแต่แสงอรุณขึ้น จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของแต่ละวัน ในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ เพราะฉะนั้นเดือนรอมฎอนจึงถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญสำหรับพี่น้องมุสลิมและนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย นะครับให้ มุสลิมได้ยึดถือเป็นแนวทางและก็ปฏิบัติเช่นการเลี้ยงและศีลอดในช่วงของรอมฎอน เราก็จะเห็นได้ว่า พี่น้องมุสลิมเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ทางฝ่ายรัฐบาลเองก็จัดให้มีการเลี้ยงละศีลอด นะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับ ที่โรงแรมอัลมิรอสก็จะมีการเลี้ยงละศีลอดโดยรัฐบาลเป็นผู้จัด และก็ให้เกียรติเชิญพี่น้องมุสลิมมาร่วมในการละศีลอดนั้น และถัดจากนั้นอีกวันหนึ่งวันที่สิบสอง นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นการจัดเลี้ยงละศีลอดของรัฐสภา นะครับซึ่งท่านอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงแล้วก็เชิญแขกเรือเชิญพี่น้องมุสลิมนะครับไปร่วมในงานละศีลอดนั้นด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นได้นะครับว่าการละศีลอดนั้นก็จะมีเฉพาะในช่วงของรอมฎอนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นเดือนของการถือศีลอด และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการ ทำบุญแจกจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิมบางท่านที่มีทรัพย์สินเก็บเอาไว้ ครบพิกัดตามที่ศาสนาได้กำหนดก็จะนำซะกาตมาจ่ายในเดือนรอมฎอนนี้โดยได้ตั้งต้น การครบรอบปีไว้ที่เดือนรอมฎอน เพราะการบริจาคในรอมฎอนก็จะได้รับภาคผล ตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย นะครับ นอกจากนั้นในยามค่ำคืนก็ยังมีการร่วมกันละหมาดตะรอเวียห์ นะครับ ทุกคืนของเดือนรอมฎอน สิ่งเหล่านี้เป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้ นะครับ จะมีก็แต่เฉพาะในเดือนรอมฎอนเท่านั้น สำหรับความประเสริฐของการถือศีลอดนั้นมีรายงานหะดีษ นะครับ จากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งได้รายงานมาบอกว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว กล่าวอัลลอฮุอัซซะวะญัล โดยกล่าวเป็นหะดีษกุดซีที่รายงานมาจากพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรได้ตรัสว่า กุลลุอามัลิบนิอาดัมละฮู อิลลัสซอมะฟะอินนะฮูลีวะอานะอัจซีบิฮิ ทุกกิจกรรมการทำความดีของมนุษย์ที่ทำลงไปนั้น จะได้รับผลตอบแทนสิบเท่า และสูงสุดถึงเจ็ดร้อยเท่า นะครับ ตามที่มีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้บอกกับเราไว้อย่างนั้น นะครับ เราทำความดีอะไรก็แล้วแต่แต่ หนึ่งความดีได้รับผลตอบแทนอย่างน้อยก็สิบเท่า หรือเจ็ดร้อยเท่าตามแต่ความบริสุทธิ์ใจความอิคลาสของผู้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยหะดีษกุดซีบทนี้ พระองค์ก็ได้บอกกับเราว่า ทุกความดีที่มนุษย์ทำนั้นย่อมเป็นของมนุษย์ได้รับผลตอบแทนสิบเท่าถึงเจ็ดร้อยเท่า อิลลัสซอมะยกเว้นการถือศีลอด พระองค์ได้บอกว่าฟาอินนะฮูลี ความจริงการถือศีลอดเป็นของเราหมายถึงเป็นของอัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลายกย่องและให้เกียรติว่าอิบาดะห์ การทำความดีอันนี้ มันเป็นสิทธิ์ของพระองค์วะอานะอัจซีบิฮิ และเราก็จะตอบแทน ผลบุญของการถือศีลอดให้แก่ผู้ที่ถือศีลอดโดยไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ดังที่กล่าว คือไม่ได้รับผลตอบแทนสิบเท่าถึงเจ็ดร้อยเท่าพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนเท่าใดก็ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺ ทำไมในหะดีษกุดซีบทนี้จึงได้กล่าวไว้เช่นนั้น ก็เนื่องมาจากว่าการถือศีลอดนั้น ไม่ได้มีรูปแบบใดๆให้คนอื่นได้รับรู้ ว่าคนที่ถือศีลอดอยู่กำลังถือศีลอด หรือเขาอาจจะไม่ได้ถือศีลอด แต่คนที่มองเห็นภาพของเขา เขาไม่ได้รับประทานอาหาร เขาไม่ได้ดื่มเครื่องดื่ม ก็อาจเข้าใจได้ว่าเขาถือศีลอด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่รู้ความจริง ว่าเขาถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอด ซึ่งจะต่างจากอิบาดะห์หรือการทำความดีประเภทอื่นๆ เช่นการละหมาด เมื่อเราเห็นคนหนึ่งยืนตรง ก้มโค้งลงรูกัว เงยขึ้นมาอิอติดาล ก้มลงไปกราบสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและลุกขึ้นมา เราก็รู้ว่าคนนี้เขากำลังละหมาดอยู่ หรือการจ่ายซะกาตเราก็เห็นว่า ผู้ที่มีทรัพย์สินนั้นนำเอาทรัพย์มาแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนคนที่ด้อยโอกาส เราก็รู้ว่าคนนี้เขาจ่ายซะกาต นะครับ หรือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ เราก็จะเห็นคนใส่ชุด ครองอิหรอม สวมใส่ด้วยผ้าหนึ่งผืนห่มหนึ่งผืน ไปวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ไปเดินตะวาฟไปเดินสะแอ เหล่านี้เราก็รู้ได้ว่าคนคนนี้กำลังประกอบพิธีฮัจญ์ แต่สำหรับการถือศีลอดนั้นไม่มีอะไรเป็นสิ่งแสดงออก ที่จะทำให้รู้ได้ว่าคนคนนี้ถือศีลอด มันเป็นความลับระหว่างเขากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เพราะฉะนั้นผลแตกผลตอบแทนจึงแตกต่างจากอามัลอิบาดะห์อื่นๆอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ ในหะดีษนี้อีกเช่นเดียวกันที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเป็นหะดีษกุดซีว่าวัศยามุยุนนะตุน และการถือศีลอดนั้นคือเกราะกำบัง ในความหมายหนึ่งก็คือเป็นเกราะกำบังไม่ให้ผู้ถือศีลอดนั้นต้องเข้าไปสู่ขุมนรก หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นเกราะกำบัง ไม่ให้ผู้นั้นไปทำบาปไปทำความผิดใดๆ เพราะเมื่อถือศีลอดแล้ว นัฟซูหรืออารมณ์กิเลสในตัวเองก็จะถูกบั่นทอนลง ประกอบกับในเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติยิ่งนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ กักขังมารร้ายเอาไว้ จึงทำให้ โอกาสในการทำบาปของมนุษย์นั้นลดน้อยลงไป เพราะไม่มีตัวชี้นำไม่มีตัวชักจูง ไม่มีสิ่งที่จะมาหลอกลวงเขา ให้ต้องไปทำบาป นี่คือความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเดือนรอมฎอน พระองค์จึงได้บอกว่าวัสยามุยุนนะตุน การถือศีลอดนั้นเป็นโล่เป็นเกราะกำบัง เพราะฉะนั้นในขณะถือศีลอดนี้นอกจากงดเว้นการดื่มเครื่องดื่ม งดเว้นการรับประทานอาหารงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์แล้ว จะต้องงดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง การนินทา การทำร้าย การ ไปทำให้ผู้อื่นได้รับความเจ็บช้ำได้รับความเดือดร้อนหรือบาดเจ็บ เป็นสิ่งที่อยู่ในข้อห้ามตามหลักการของศาสนาทั้งสิ้น นะครับจะกระทำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการถือศีลอดจึงเป็นอามัลอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกแก่เราถึงคุณประโยชน์ของมันและอีกประการหนึ่งนะครับที่ เป็นเหมือนกับระเบียบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ก่อนที่จะหมดเวลานะครับ พระองค์ได้บอกว่าว่าอิซากานะยะมุซอมิอะฮัดิกุมฟะลายัรฟุซวะลายัศคัฟ ฟะอินซาบะฮูอะฮัดุนเอากอตะละฮูฟัลยะกุลอินนิมรุอุนศออิมุน ในระเบียบของการถือศีลอดนั้นพระองค์บอกว่าถ้าหากเป็นวันที่มีการถือศีลอดผู้ที่ถือศีลอดนั้นจะต้องไม่ส่งเสียงโวกเวกโวยวาย นะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นให้เขา สงบเสงี่ยม นะครับอยู่ในอาการของคนที่สงบ และจะต้องไม่พูดคำหยาบคาย ถ้ามาดแม้นว่าจะมีใครมาด่าทอเขามาชวนเขาทะเลาะ หรือคิดที่จะมาทำร้ายเขา ก็ให้เขาปัดป้องเพียงคำกล่าวที่ว่าอินนิมรุอุนซออิมุนฉันกำลังเป็นผู้ถือศีลอด นะครับก็คือให้เขาอยู่ใน ความ มีสมถะความศิโรราบยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อรักษาคุณความดีของการถือศีลอดนี้ นะครับในช่วงการถือศีลอดนี้ก็ขอวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับด้วยคำวิงวอนที่ว่าอัลลอฮุมมะญะอัลนามินัสศออิมีนัลกออิมีนข้าแต่อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดประทานให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถือศีลอดและเป็นผู้ที่ลุกขึ้นยืนทำอามัลทำความดีละหมาดกิยามุลเลนในตอนกลางคืนวะญะอัลนามินัลลซีนะยุบัชชะรูนะบิเราะห์มะติกะวะมัฆฟิเราะติกและขอได้โปรดบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ได้รับข่าวดี ได้รับความเมตตาของพระองค์ท่านและได้รับการอภัยจากพระองค์ท่าน วะรซุกนาฟีฮาซัชชะฮริลมุบารักและขอพระองค์ได้โปรดประทานในเดือนอันมีมงคลยิ่งนี้กอลบันคอชิอัน
อามีน
ให้มีหัวใจที่ มีสมาธิ ผูกพันอยู่กับพระองค์วะลิซานันซากิรันและมีลิ้นที่ได้กล่าวรำลึกถึงพระองค์
อามีน อามีน อามีน
วะอามัลันมุตะกับบะลาและขอให้เราได้รับอามัลการทำความดีที่ได้รับการตอบแทนจากพระองค์
อามีน
อัลลอฮุมมะญะอัลนาวะอะฮลีนาวะอัศดิกออะนา
อามีน
มินอะฮลิลฟิรดาวซิลอาลา
อามีน
และขอพระองค์ได้โปรดให้พวกเราทั้งหลายตลอดถึงครอบครัวและมิตรสหาย ได้รับสวงสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส อัลลอฮุมมะบัลลิกนาไลลาตัลกอดร
อามีน อามีนอามีน
และขอพระองค์ได้โปรดดลบันดาลให้พวกเราได้มีอายุยืนยาวไปจนได้พบกับคืนไลลาตุลกอดร
อามีน
ไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์คือไลลาตุลกอดรนั้นประเสริฐดียิ่งกว่า หนึ่งพัน เดือน
อามีน
วะลาตะฮริมนานูรฮา
อามีนอามีน
และขอพระองค์อย่าได้ห่วงห้ามกีดกันเรา จากการที่จะได้พบกับแสงสว่างรัศมีของคืนไลลาตุลกอดร วะบะเราะกะตะฮาและความจำเริญเพิ่มพูนในคืนไลลาตุลกอดร วะอัจรฮาและผลบุญของคืนไลลาตุลกอดร
อามีนอามีน
วะอิรกอฮาและขอให้เราได้รับการปลดปล่อยจากไฟนรก
อามีน
วะญะอัลลานาดะอวะตันลาตุรัด
อามีนอามีน
และขอพระองค์ได้โปรดประทานคำวิงวอนให้แก่พวกเราซึ่งเป็นคำวิงวอนที่จะไม่ถูกปฏิเสธ
อามีน อามีน
วัฟตะฮ์ลานาบาบันอิลัลญันนะติลายุซัดและขอพระองค์ได้เปิดประตูสวรรค์ให้แก่พวกเราซึ่งเป็นประตูที่จะไม่ถูกปิด
อามีน อามีน
ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร
อามีน
ขอพระองค์ได้โปรดประทานความดีงามให้แก่พวกเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
อามีน
และขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
อามีน
ความงอกงามตลอดเดือนรอมฎอนและหลังจากเดือนรอมฎอนไปแล้ว
อามีน
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อามีนอามีน ขอบคุณท่านจุฬาราชมนตรีนะครับที่ กรุณานะครับ กับรายการของเรานะครับ ดังนั้นขอให้ ท่านจุฬาราชมนตรีนั้นมีสุขภาพดีนะให้พบกับคืนลายละตุลกอดรนะและเป็นผู้นำแห่งเรานะครับ อยู่อยู่นานๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้รู้โปรแกรมท่านเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเลยเพราะว่าท่านรับใช้ตามหะดีษที่ท่านนบีบอกว่าอามีรุนเกาคอดิมุฮุมนะครับผู้ที่เป็นผู้นำนั้นก็คือจะต้องเป็นผู้รับใช้ปวงชนอันนี้ท่านได้ทำหน้าที่นี้อย่างสมบูรณ์แบบวันนี้รายการวิทยุรอมฎอนของชมรมวิทยุภาคมุสลิมโดยเฉพาะ ช่วง Hotline รอมฎอนต้องขอบพระคุณท่านจุฬาราชมนตรีเป็นอย่างมากขอให้ท่านและครอบครัวนั้นได้มีสุขภาพพรรณนามัยที่ดีขอให้พรที่ท่านได้ขอ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับตัวท่านให้กับครอบครัวท่านให้กับพวกเราขอพระองค์ทรงได้ตอบรับพรนั้น ด้วยเถิดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับครับ ครับท่านผู้
ขอบคุณรายการด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับครับครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมชมที่เคารพครับผมท่านจุฬาราชมนตรีก็ไปเตรียมตัวเพื่อจะละศีลอดนะครับเดี๋ยวดูเวลานิดนึงนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ครับ ครับตอนนี้เท่าที่ผมได้